I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูเบนเป้าหาไอนูรีอีกออปชั่นเติมแก่งวิงแบ็กทางด้านซ้ายหากพลาดคว้าตัวดอกู ล่าสุดทางด้านมิเกลเดนิล่านักข่าวชื่อดังของ The Independent ได้ออกมารายงานว่าในช่วงท้ายของตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของรายานไอนูรีของวูฟแฮมตันที่จะเป็นตัวเลือกอีกรายนะครับที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งวิงแบ็กทางด้านซ้ายให้กับลูเบนอโมริมหลังจากที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ดีลการคว้าตัวของแพทริกดอกูจะไม่สำเร็จโดยเชื่อกันว่าลูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสต้องการเสริมแข้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมและมีแพทริกดอกูของเลเช่เป็นตัวเลือกแรกในการเสริมทัพเนื่องจากอโมริมมองว่านักเตะมีคุณสมบัติตามที่ต้องการนะครับและดอกูยังสามารถเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าสโมสรเลเช่ตั้งค่าตัวของแพทริกดอกูไว้สูงถึง 40-45 ล้านยูโรแถมมีข่าวล่าสุดอีกว่าเลเช่ไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะของพวกเขาออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลนั่นทำให้ทีมปีศาจแดงอาจจะต้องเบนเข็มหาเป้าหมายอื่นแทนแล้วนะครับในตอนนี้และล่าสุดชื่อของไอนูรีเป็นตัวเลือกล่าสุดที่ถูกเชื่อมโยงกับทีมปีศาจแดงในช่วงท้ายตลาดนักเตะหน้าหนาวโดยในฤดูกาลนี้ผลงานส่วนตัวของไอนูรีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับสวนทางกับผลงานของต้นสังกัดวูฟแฮมตันที่มีผลงานย่ำแย่ลุ้นหนีการตกชั้นในฤดูกาลนี้และเชื่อว่าตัวของลูเบนอโมริมก็ชื่นชอบในความยืดหยุ่นและการเคลื่อนที่ของแข้งทีมชาติแอลจีเรียรายนี้เช่นเดียวกันและมีรายงานว่าทีมซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอแรกในช่วงต้นสัปดาห์นี้ให้กับวูฟแฮมตันพิจารณาที่ 40 ล้านยูโรในการคว้าตัวรายานไอนูรีเข้ามาร่วมทีมแม้ว่าก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงสนใจมาเทอุสคุนย่าอีกหนึ่งแข้งจากวูฟแฮมตันเช่นเดียวกันแต่ดูเหมือนว่าจะต้องแย่งกับคู่แข่งจำนวนมากนะครับโดยมีอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจแต่ดูเหมือนว่าวูฟแฮมตันต้องการเก็บศูนย์หน้าชาวบราซิลเอาไว้ต่อไปจนจบฤดูกาลนี้เพื่อลุ้นหนีตกชั้นเป็นอย่างน้อยทำให้ทีมปีศาจแดงมองว่าการยื่นข้อเสนอคว้าตัวรายานไอนูรีน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าโดยก่อนปิดตลาดหน้าหนาวนี้ถ้าหากทีมปีศาจแดงยังไม่มีวิงแบ็กดีๆเข้ามาเสริมทีมนะครับที่เหมาะกับการเล่นในระบบ 3-4-2-1 ของรูเบน อโมริมจะเห็นได้ว่าในเกมล่าสุดที่เจอกับฟูลแลมทั้งมัสราวีและดาโลเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กได้แค่ประคองเท่านั้น เกมรุกแบบวิงแบ็กธรรมชาติทำไม่ได้นะครับสำหรับดาโลและมัสราวีทำให้การขึ้นเกมของปีศาจแดงในระบบหลัง 3 ที่ต้องพึ่งพาวิงแบ็กไม่สามารถทำได้ และในฤดูกาลนี้เหลืออีกประมาณ 15 เกมในลีกถ้าสถานการณ์แพ้ถึง 10 เกมก็ไม่รู้ว่ารูเบน อโมริมจะอยู่ไหวไหมนะครับและที่สำคัญแฟนบอลจะทนได้สักแค่ไหนกับเกมรุกที่มันเล่นกันไม่ได้แบบนี้ เพราะตอนนี้ที่ผ่านมาโดยรวมมันไม่ได้ดีทั้งรูปเกมนะครับแต่ก็ยังดีที่สามารถเก็บผลการแข่งขันในบางนัดได้ ก็หวังว่าก่อนที่จะปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทีมปีศาจแดงน่าจะได้วิงแบ็กอาชีพเข้ามาสักคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทริกดอร์กู อัมบาโลเฟอร์นันเดสหรือว่าจะเป็นลายานไอนูรี แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบใครมากกว่ากันลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินเชียร์ลายานไอนูรีหรือไม่ก็อัมบาโลเฟอร์นันเดสมากที่สุด ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเบนเป้าหาโบนิเฟสหัวหอกเลเวอร์คูเซนล่าสุดตามรายงานจากฟอเรียมเพทเทอร์เบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะดึงตัววิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าของเลเวอร์คูเซนเข้ามาร่วมทีมก่อนที่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมจะปิดตัวลงโดยที่ทีมซื้อขายของปีศาจแดงกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อมองหาการเสริมแนวรุกเพิ่มเติมให้กับทีมปีศาจแดงหลังจากที่พวกเขาสามารถปล่อยตัวแอนโทนีไปเล่นกับเรียลเบติสแบบยืมตัวได้สำเร็จทำให้ในตอนนี้ทีมเหลือเพดานค่าเหนื่อยเพียงพอที่จะเซ็นนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้ ในขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดและอเลฮันโดกานาโชก็มีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกัน ซึ่งจากรายงานของฟอเรียมเพทเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันได้ออกมาระบุว่าทีมปีศาจแดงพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวโบนิเฟสกองหน้าฟอร์มแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้ามาร่วมทีม เนื่องจากทีมแมวมองของปีศาจแดงได้ติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะมาตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา และที่สำคัญตัวของโบนิเฟสเล่นในระบบ 3-4-2-1 เช่นเดียวกัน แม้ว่าตัวของนักเตะจะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมห้างขายยาไปจนถึงปี 2029 ก็ตาม ซึ่งก่อนหน้านี้สื่ออย่างสกายเยอรมันก็ได้ออกมารายงานว่าเลเวอร์คูเซ่นไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยตัวกองหน้าวัย 24 ปีของพวกเขาออกจากทีมเช่นเดียวกัน แต่ทางด้านเลเวอร์คูเซ่นวางค่าตัวของโบนิเฟสไว้สูงถึง 50 ล้านยูโร แม้ว่าที่จริงแล้วรูเบน อโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางตัววิกตอร์โยเคเลสเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีม แต่ด้วยค่าตัวของวิกตอร์โยเคเลสสูงเกินไปกับการย้ายทีมช่วงกลางซีซั่นถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากด้วย ก็เข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะแล้วนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าทีมปีศาจแดงของเราจะมีนักเตะขาเข้ารายใหม่เข้ามาร่วมทีมหรือไม่ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับปูดแรชฟอร์ดพร้อมลดค่าเหนื่อยด้วยตัวเองเปิดทางย้ายซบบาร์ซ่าล่าสุดมีรายงานว่ามาคัสแรชฟอร์ดเจ้าตัวพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยของตนเองลงเพื่อให้ได้ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้โดยนับตั้งแต่ตลาดนักเตะหน้าหนาวเปิดทำการกองหน้ารายนี้ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในยุโรปรวมไปถึงเอซีมิลานโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และบาร์เซโลนาที่มีแนวโน้มสูงที่สุดที่จะเซ็นสัญญากับมาคัสแรชฟอร์ดไปร่วมทีมหากพวกเขาสามารถหาวิธีในการลงทะเบียนผู้เล่นรายนี้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วหลายๆสโมสรต้องพบกับปัญหาในการจ่ายค่าเหนื่อยจำนวน 320,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับแรชฟอร์ดดังนั้นการย้ายทีมแบบยืมตัวจึงเป็นหนทางเดียวนะครับที่จะทำให้การย้ายทีมเป็นไปได้มากที่สุดและเป็นที่เชื่อกันว่าสุดท้ายแล้วตัวของมาคัสแรชฟอร์ดจะยอมลดค่าเหนื่อยของตนเองลงมาเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะได้ย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในช่วงตลาดมกราคมนี้โดยที่ในตอนนี้ทีมบาร์เซโลนาเองก็กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักและล่าสุดสื่อในสเปนอย่างมุนโดเดปอร์ติโบได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้บาร์เซโลนากำลังพิจารณาวิธีทางอนุมัติการย้ายทีมของมาคัสแรชฟอร์ดและพวกเขากำลังพยายามที่จะปล่อยตัวผู้เล่นออกไปนะครับโดยเฉพาะอันซูฟาเตจะเป็นการเปิดทางในการเซ็นสัญญากับมาคัสแรชฟอร์ดมาร่วมทีมได้ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานว่าตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเองก็พร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาถึง 100,000 ปอนด์ในการเปิดทางย้ายทีมสู่บาร์เซโลนาเช่นเดียวกันและดูเหมือนว่าบาร์เซโลนาก็เดินหน้าเจรจาคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดมาร่วมทีมโดยเร็วที่สุดก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้จะปิดทำการดูแล้วก็คงจะอยากย้ายทีมจริงๆนะครับสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดเพราะถ้าหากเจ้าตัวอยู่กับทีมปีศาจแดงต่อไปก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้ลงสนามภายใต้การทำทีมของรูเบนอโมริม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับรัฐบาลหนุนสร้างสนามใหม่ความจุ 100,000 ที่นั่งดูเหมือนว่าแฟนบอลคงมีโอกาสได้เห็นสนามใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะมีความจุ 100,000 ที่นั่งในอีกไม่นานนะครับหลังจากที่ล่าสุดทางด้านรัฐบาลเมืองผู้ดีได้ออกหนุนโปรเจกต์ดังกล่าวขณะที่ CEO สโมสรอย่างโอมานเบราดาเชื่อว่าสนามแห่งใหม่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนทั้งภูมิภาคโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีนะครับหลังจากที่รัฐบาลสหราชอาณาจักรสนับสนุนโครงการปรับปรุงพื้นที่รอบสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อทำการสร้างสนามใหม่ที่มีความจุ 100,000 ที่นั่งตามรายงานล่าสุดจากเดลิเมลสื่อชื่อดังของอังกฤษโดยการสร้างสนามใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มตั้งแต่เซอร์จิมแรดคลิฟอภิมหาเศรษฐีแดนผู้ดีได้เข้ามาบริหารงานอย่างเต็มตัวในทีมปีศาจแดงด้วยแผนการสร้างสนามใหม่ที่มี2ทางเลือกโดยอย่างแรกคือการปรับปรุงโอลด์แทฟฟอร์ดให้เพิ่มความจุจาก 76,000 ที่นั่งเป็น 87,000 ที่นั่ง หรือจะเป็นการสร้างสนามใหม่ที่สามารถรองรับแฟนบอลได้มากถึง 100,000 คน โดยล่าสุดทางด้านราเชล ลีฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอังกฤษ ได้ออกมาแถลงว่ารัฐบาลจะสนับสนุนโครงสร้างสนามนิวโอลด์แทฟฟอร์ดในฐานะตัวอย่างอันโดดเด่นของแผนการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ ขณะที่โอมาเบลาดา CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่า แน่นอนว่าเราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้เพียงลำพัง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงยินดีต้อนรับการประกาศของรัฐมนตรี และการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากนายกเทศมนตรีเมืองแมนเชสเตอร์ แน่นอนว่าถ้าหากเราทำงานร่วมกันมันคงจะเป็นเพียงโอกาสครั้งเดียวในชีวิต ที่จะสร้างโครงการสำคัญรอบโอลด์แทฟฟอร์ดที่คนทั้งภูมิภาคจะต้องภาคภูมิใจ โอมานเบลาดา CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทิ้งท้าย และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 27 มกราคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอ กราบสวัสดีครับ
If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We